นี่ครับคุณปันครับก็ กำลังเล่นอะไรของอันนี้ EP ที่2ที่สันเนาะ วันก่อนเราถ่ายตรงนี้ไงแต่เราไม่ถ่ายแล้ว
ไม่รู้
ว่าแต่ อันนี้ผมเป็นตากล้องครับเหมือนเดิม
ค่ะดิ ตากล้อง
อันนี้ครับผมเห็นอะไรไม่รู้นะครับหน้าขาวจนดูนะครับ มันผีก้องไก่เลยทุกคน
พูดตามสันดิ สักครั้ง
อันนี้เป็นช่องสัน โอ้หน้าตาเนี่ยว่าผีกองกอย หาก็ผีกองกอยเลยครับจน
ท่านประธานนั่งเลยครับ
กรรมการนั่ง อุ้ยแต่ อันนี้มันเอียกไปพี่กอมันลม อันนี้เป็นยูทูบเบอร์ครับ